ตี้สะพานใหม่นะครับ วันนี้มีงานทำสีเสร็จ สอง ชุดนะครับ มีงานสั่งเบิกชุดสี Serpico นะครับ แดงขาว เอส เอส ที นะครับ สีไม่ได้ตรงแท้ แต่ลูกค้ามีคอลเลกชันก็ทำให้ตามสั่งครับ ก็มีลูกค้าส่งชุดสีมาทำสีน้ำเงิน ปี เก้าสี่ครับ ก็เสร็จแล้วเช่นกัน เดี๋ยวขอตรวจเช็คความละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็สีแห้งก็เดี๋ยวจะช่วยกันส่งนะครับ ก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ เป็นน้ำเงินแก้วครับ แล้วก็หยอดมุกฟ้าให้ เพื่อสร้างมิติให้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นชุดสีเบิกนะครับ เป็นชุดสีเบิกเทียมนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยเช่นกันนะครับ นี่ครับ โอเค นี่ก็จะเป็นชุดท้ายนะครับ ชุดท้ายจะเป็นงานฉีดนะครับ จะเหมือนของแท้เห็นไหมครับ บางมีหูยึดเหมือนของแท้นะครับ ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยเช่นกันครับ แล้วก็แน่นอนครับ ถ้าสั่งถังน้ำมันเบิกจากผม ผมก็จะล้างทำความสะอาดถังให้นะครับ นี่ครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยครับ เคลือบกันสนิมให้เสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยครับ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามใน YouTube และ Facebook นะครับ สวัสดีครับ